เกือบ40 ปีมานี่บ่ได้ฟังคนจังเทียอยู่ได้ก็ท่านบ่กล้าเทศทั่วประเทศดอก ถือพระด่าจังว่าจังหม่องโยมก็ด่าพอโยม ไปเทศจังหวัดจันทน์ขี่รถจันทน์บุรีรัมย์มามันมาทาง วัฒนาตาพญาอรัญมาโนนดินแดงมาประคำมานางร่องมาบุรีรัมย์ มาฮอดแถววัฒนาเนี่ยมีหลวงปู่องค์หนึ่งใจจอยดำๆขึ้นมาทั้งรถน้ำ บ่ได้รังเกียจเราเด้อ สังขารคนมันบ่คือกันบ่ได้ถือหยังเลยพอขึ้นรถมาไอไว้กันบัดนี้ <laughs> ปาดถูกคันไอปานเนี่ยสิไปไข่ใส่มาบัดนี้ คันเกินกินมันก็สิบ่อิ่มพุ่นบ่คันหลายปานนี้ อาตมาก็บ่รังเกียจเรานิมนต์นั่งหลวงปู่นิมนต์นั่งมานั่งติดอาตมาเลยบัดนี้พอนั่งติดก็ไอบาดนี้ บัดนี้เราคือจังมาสิไข่ใส่รถนี่แม่ กำลังสิบอกว่าปู่อย่าไข่ลงนี่เด้อรถจังว่าโยกจังเลยมาไข่ใส่ตักอาตมากอง ไข่ใส่ตักอาตมากองเอเล่เลยบาดนี่อาตมาก็เหลียวเบื้องยงเสีย เหลียวเบื้องแล้วก็โอ้ดีเนาะ เพราะว่าหลวงพ่อดีเนาะเราบอกให้ว่าดีเนาะ อาตมาเหลียวเบื้องก็โอ้ดีเนาะ เราฟ้าไปหยิบจีวรเรามาว่ามันสิมาเซ็ตออกให้มันเหลือหน่อยๆหยังเราเอามายองใส่กันเลยแหม จีวรอาตมาเป็นอย่างย่อยๆอยู่บัดนี้ อาตมาก็เหลียวเบิ่งก็ เอคือบ่แม่นของเฮาคือได้ส่วนแบ่งทอกันวะ เมื่อยไว้เทศนี่ก็ได้เนาะ เกิดเป็นมือมีแต่เทศผ้ากระต่ายทั้งธรรมะก็มีแหมแต่ว่าบ่แม่นองค์นี้ดอก ก็แม่นแต่ทั้งหลังพุ่นละ เทวดาก็อย่าฟังความหมายต่อองค์ใดตายแล้วก็แล้วไป จำได้เยอะว่าโยมพ่อโยมแม่ทั้งหมด เดี๋ยวนี้หลวงพ่อกำลังบอกว่าท่านทั้งหลายจงอยู่บนสวรรค์ ไม่ได้หมายถึงว่าให้ตายเด้ หมายถึงว่าเอาคุณสมบัติของเทวดามาไว้ในใจ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเราเด้ว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งคำสอนเพิ่นเด้อเพิ่นบ่ได้สอนหลายเด้ เอาลองพนมมือขึ้นดู พนมหมดทุกคนมันซ่าแต่พนมมือซื่อๆ ว่าตามเด้อ ความดีทำให้ทั่ว ว่าได้ใจติ ความชั่วละให้หมด กำหนดจิตให้ผ่องใส สาธุ แม่นว่าแต่ปากซื่อๆบ่ สิเฮ็ดให้มันใสแท้บ่ บ้าเมื่อแลงบ่ต้องนอนดอกพากันยิ้มหมดคืนซะไป อย่าลืมเด้อว่าคันผู้ใดจิตใจเบิกบานร่าเริงไปตรงกับโอวาทปาฏิโมกข์ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การบ่ทำชั่วจักอย่าง อันที่สองว่ากุสลัสสูปสัมปทา พยายามสร้างแต่ความดีเด้อ อันที่สามว่าเฮ็ดจิตใจให้ผ่องใสเด้อ เพิ่นว่าไง สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นี่ล่ะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ กษัตริย์นางวิสาขานางสมาวดี นางสุชาดา นางกุสุตรา หมอชีวกกุมารภัจ เขามาฟังเทศน์พระพุทธเจ้า เขาบรรลุเป็นพระโสดาบัน เขามีผัวมีเมียคือกันกับเฮา กินข้าวกินน้ำคือกันหมด แต่เขาหาบ่ซังคน เขาบ่เฮ็ดหน้าบูดหน้าบึ้ง เขาบ่ฮ้ายบ่ด่าคน ใส่ผู้ใดมักเถียงผัวยกมือขึ้นเบิ่ง เอา บ่มีผัวจักคนเตียน ฟ้าเจ้าทั้งนี้คือได้เมียดีแต่วะ บ่เถียงผัวจักคน นางเงิด คนยังมาบริสุทธิ์กระดกกระเดียแท้ อย่าลืมนะว่ากิเลสนี่บ่แม่นเฮา ขอให้ฮู้มันไว้เด้อ กิเลสบ่แม่นเฮา มันเป็นมือที่สาม มันเป็นโตยักยอ มันสิมาล่อให้เฮาได้ด่าผัวด่าเมียด่าพ่อด่าแม่ ซังพี่ซังน้อง โตมันล่ะมันสิพาเฮาเข้าห้องขัง โตมันล่ะสิพาเฮาลงนรก นรกมันแปลว่าแดนที่บ่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ในใจนั่น เขาเอิ้นว่านรก คันจิตใจขุ่นมัวอยู่ชาตินี้แล้วบ่ต้องหวังเลยสวรรค์ชาติหน้า เพราะว่าคนใจขุ่นมัวเขาจะให้ไปนรก คันจิตใจเบิกบานเนี่ยแม่นสิบวชห่มเหลืองห่มขาวห่มดำห่มแดงบ่เกี่ยวกันเลย ผู้หญิงผู้ชายบ่เกี่ยวเลย ว่าแต่จิตใจเบิกบานบ่ต้องย้านตกนรก จำไว้ตัวนี้เฮ็ดได้บ่ เอาพนมมือขึ้นไหม เราว่าแห้งๆ ฮอดเบิ่งแห้งเลย โยมใจดี โยมมีบุญ โยมใจบ่ดี โยมมีบาป พระใจดี พระมีบุญ พระใจบ่ดี พระมีบาป สาธุ เข้าใจอยู่บ่บัดนี้ แปลว่าอยู่นี่เป็นพระได้เบิดทุกคน บ่ได้บวชก็ตาม คันซั่นนางวิสาขานางสมาวดี เขาจะได้เป็นพระโสดาบันบ่ บ่แม่นจ่มเด้นี่ เทศน์เด้นี่